สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพรักทุกท่านครับ ของดีอีสานบ่าย Kruchok ครับวันนี้จะพาท่านผู้ฟังมารับฟังในเรื่องของ จะเกิดมาจนแค่ไหนก็รวยได้คำอธิษฐานท่านสั้นควรพูดสิ่งนี้ท่านผู้ฟังครับ การขอพรแค่สั้นๆตอนอธิษฐาน อย่าลืมพูดสิ่งนี้หลวงปู่ดูบอกเทคนิคพูดคำเดียวได้ครบ ขอพรแค่สั้นๆตอนอธิษฐาน อย่าลืมพูดสิ่งนี้ หลวงปู่ดูบอกเทคนิคพูดคำเดียวได้ครบ คนส่วนใหญ่มักขอพรในหลายอย่างครับ อยากได้สิ่งนั้น อยากได้สิ่งนี้อยากมีในสิ่งที่ต้องการ ขอให้รวยขอให้พบแต่คนดีๆได้เลื่อนตำแหน่งทั้งทางหน้าที่การงาน แต่ความจริงแล้วครับมีคำอธิษฐานที่ง่ายๆสั้นๆครบวงจร และก็เป็นประโยชน์ครบถ้วนกว่านั้นมาก ท่านว่า เวลาเราทำบุญนะครับควรอธิษฐานอย่างไร ให้ได้ผลตามที่ต้องการ หลวงปู่ดูพรหมปัญโยเคยสอนเทคนิคในเรื่องนี้ไว้ว่า เวลาทำบุญให้อธิษฐานสั้นๆไปเลยว่า ขอให้พบแต่ความดีไม่มีความทุกข์ ขอให้พบแต่ความดีไม่มีความทุกข์ เพราะคำว่าความดีครอบคลุมทั้งหมด ทั้งร่ำรวยสุขภาพดี มียศถาบรรดาศักดิ์มีคนรักและก็เมตตา ส่วนไม่มีความทุกข์นั้นก็หมายถึงการตัดสิ่งที่ไม่ดีออกหมดทุกอย่าง ไม่มีทุกข์ไม่มีโรคภัย ไม่มีอุปสรรคไม่มีศัตรู และที่สำคัญก็คือ การได้พบแต่ความดีนั้นมีคุณค่าตรงที่ว่า ถึงแม้ว่าเราจะขอพรจนร่ำรวยได้แล้ว แต่ถ้าไม่มีความดี เงินนั้นก็อาจจะถูกนำไปเล่นการพนันนำไปซื้อยาเสพติด สุดท้ายก็นำพาไปนรก หรือแม้แต่มียศมีตำแหน่ง แต่ถ้าปราศจากความดี ก็อาจจะเอาตำแหน่งนี้ไปข่มเหงรังแกผู้อื่น คดโกงประเทศชาติ สุดท้ายก็มีนรกเป็นที่ไป หรือแม้จะมีคนรัก คนเมตตา แต่ถ้าเราเป็นคนไม่ดี เป็นคนเจ้าชู้ หลอกคนนี้ให้รัก หลอกคนนั้นให้หลง สุดท้ายก็ทะเลาะกัน ตบตีกัน และพากันไปลงนรกกันทั้งหมู่ การขอให้พบความดี จึงถือว่าเป็นพรอันสำคัญที่สุด และผู้ที่จะพบความดีได้ ก็ต้องมีปัญญาพอที่จะรู้ว่า ความดีมีประโยชน์เช่นใด เมื่อเรามีปัญญา แม้นจะเกิดมายากจนครับ ก็สามารถใช้ปัญญาสร้างเนื้อสร้างตัว แม้นจะเกิดมาจนก็ร่ำรวยได้ แม้นจะเกิดมาต่ำต้อย ก็จะสามารถใช้ปัญญาทำงาน จนมีตำแหน่งใหญ่โตได้ไม่ยาก หรือแม้นจะเกิดมาไม่มีใครรัก แต่หากเรามีปัญญารู้จักพูดจา ก็จะกลายเป็นที่รักของคนอื่นได้ และที่สำคัญก็คือ เมื่อมีปัญญาก็จะรู้เองว่าความชั่วไม่มีประโยชน์และไม่ควรทำ ความดีมีแต่ประโยชน์และควรทำ เมื่อทำความดีแล้ว ก็จะเป็นผู้ที่มีความสุข ทั้งในโลกนี้และก็โลกหน้าครับ มีแต่สุคติเป็นที่ไป ใครอยู่ใกล้ก็มีความสุข ฉะนั้น เวลาทำบุญครั้งใด ก็ให้อธิษฐานง่ายๆไปเลยว่า ขอให้พบแต่ความดีไม่มีความทุกข์ท่านผู้ฟังครับ ความโชคดีจะบังเกิด เปิดเคล็ดวิธี อธิษฐานฝากดวงไว้กับหลวงปู่ดู ทำทุกวันก่อนนอนก่อนออกจากบ้าน เชื่อจะประสบแต่ความโชคดี มีเรื่องเล่าอันน่าอัศจรรย์ครับ มากมายเกี่ยวกับหลวงปู่ดูพรหมปัญโย ที่ถูกถ่ายทอดผ่านสานุศิษย์ ไม่ว่าจะเป็นการสวดคาถาพระมหาจักรพรรดิ การปฏิบัติตามคำสอนของหลวงปู่ดู โดยเฉพาะวิธีเจริญพระกรรมฐาน และอื่นๆอีกมากมาย และหนึ่งในนั้นก็คือวิธีอะไรครับ วิธีการอธิษฐานฝากดวงไว้กับหลวงปู่ดู ซึ่งถ่ายทอดโดยพระอาจารย์วรงคต วิริยธโร หรือหลวงตามาวัดถ้ำเมืองนะ จังหวัดเชียงใหม่ เรื่องนี้มีอยู่ว่า ศิษย์ท่านหนึ่งได้เข้าไปกราบหลวงตามาที่วัดถ้ำเมืองนะ และได้ยินสิ่งที่หลวงตามาสนทนากับศิษย์อาวุโสท่านหนึ่งได้ใจความว่า ให้นึกถึงหลวงปู่ดูแล้วอธิษฐานบอกท่านว่า ขอยกให้หลวงปู่เป็นพ่อแม่ครูบาอาจารย์ของข้าพเจ้า ขอให้หลวงปู่ช่วยดูแลทั้งทางโลกและก็ทางธรรม และก็ขอฝากดวงฝากชีวิตนี้ไว้กับหลวงปู่ดู นับตั้งแต่บัดนี้ไปจนกว่าข้าพเจ้าจะเข้าสู่พระนิพพาน ถึงตอนนี้ตัวเขาเองได้รีบนำพระมากำไว้ในมือ นึกถึงหลวงปู่ดูและอธิษฐานในทันที ขณะเดียวกันได้ยินสิ่งที่หลวงตามาได้พูดอีกว่า อย่างที่หลวงพ่อฤาษีลิงดำท่านผูกพันกับสมเด็จองค์ปฐมเป็นพิเศษ ก็เพราะท่าน เคยอธิษฐานอย่างนี้กับสมเด็จองค์ปฐมนี่แหละ คราวนี้ถึงแม้สมเด็จองค์ปฐมท่านจะเข้านิพพานไป ท่านก็ยังตามมาดูแลหลวงพ่อฤาษีลิงดำได้ หลวงตามาท่านได้อธิบายเพิ่มเติมอีกว่า ถ้าทำอย่างนี้ต่อไป เรื่องสวยๆจะไม่ค่อยมีในชีวิต เพราะเราฝากดวงไว้กับหลวงปู่แล้ว สำหรับบางคนมีเคล็ดอยู่ว่า ให้อธิษฐานจิตฝากดวงกับหลวงปู่ดูในตอนเช้าของทุกๆวัน ก่อนออกจากบ้าน แล้วจะพบกับสิ่งดีๆตามมา สำหรับวิธีอธิษฐานครับฝากดวงไว้กับหลวงปู่ดู ดังที่กล่าวไปข้างต้น ได้เผยแผ่ไปอย่างกว้างขวางในสายศิษย์หลวงปู่ดู หลายคนได้ยืนยันเป็นเสียงเดียวกันว่าใช้ได้ผลแล้ว เชื่อว่า บารมีของท่านจะช่วยเหลือให้พ้นจากอุปสรรคต่างๆ และก็นำสิ่งดีๆมาให้ ทั้งในทางโลกและก็ทางธรรม หากใครไม่รู้ว่าชีวิตจะเดินต่อไปอย่างไร ก็ให้อธิษฐานจิตฝากดวงไว้กับหลวงปู่ดู อาจพบเจอกับทางออกที่ดี สำหรับตัวเองก็เป็นได้ แต่การอธิษฐานฝากดวงให้ได้ผลนั้น ก็ต้องมีความศรัทธาเชื่อมั่น เพราะศรัทธาย่อมนำพาให้เกิดปาฏิหาริย์ได้เสมอท่านผู้ฟังครับ ข้อมูลนี้นะครับได้จากวัดถ้ำเมืองนะ หลวงตาม้าตอบปัญหาธรรม วันที่ 2 เมษายน ปีพุทธศักราช 2558 ทีนี้เรามาฟังในเรื่องของกรรมอะไร ที่ทำแล้วให้รวยเป็นพิเศษ หลายคนก็คงจะสงสัยว่า บางคนเกิดมาเขายังไม่ทำอะไรเลย เขาก็ยังรวย แต่เราสิหาเงินแทบตาย ทำงานหามรุ่งหามค่ำ ไม่เห็นรวยสักที เป็นเพราะอะไร กรรมอะไรเป็นเหตุให้รวยเป็นกรณีพิเศษครับ เรื่องนี้เป็นเรื่องที่จะต้องฟังและทำความเข้าใจไปพร้อมๆกัน เบื้องหลังของความรวย ความจน ไม่ใช่เกิดจากความบังเอิญ เกิดที่นั่นที่นี่ แต่สัตว์โลกครับย่อมเป็นไปตามกรรม ทุกคนมีกรรมเป็นเผ่าพันธุ์ มีกรรมเป็นผู้จำแนกชั้นวรรณะ และก็ความร่ำรวย ก็บันดาลขึ้นจากความสว่างของทานจิตและศีลจิตเท่านั้น ไม่มีเหตุผลอื่นใดนอกเหนือกว่านี้ หากถามว่าทำอะไรมาถึงรวยเป็นพิเศษ คำตอบตรงตัวก็คือ ทำกรรมด้วยอาการเผื่อแผ่ มีใจที่กว้าง เป็นไปในทางช่วยเหลือผู้อื่นเป็นพิเศษ และก็บ่อยครั้งกว่าคนทั่วไป ถ้าอยากเห็นผลของทานอันยิ่งใหญ่ในชาติถัดไป ชาตินี้คุณจะต้องมีน้ำใจยิ่งใหญ่ไปจนตาย ไม่ใช่ให้ทานเหมือนลงทุน เก่งกำไรหนสองหน ปีนี้บริจาค300 ปีหน้าหวังดอกเบี้ยงอกเป็น3 ล้าน ความร่ำรวยเกิดจากความมีใจกว้าง มีใจเผื่อแผ่ กรรมใดที่เป็นไปเพื่อความกรุณาต่อผู้อื่น ช่วยให้มีความสุข ช่วยให้มีความสบาย ช่วยให้ความปลอดภัยกับมหาชน กรรมนั้นย่อมขยายขอบเขตอาณาจักรเงินทองได้ทั้งสิ้น อยู่อย่างคนที่จนกว่าตัว ให้อย่างคนที่รวยกว่าตน เราจะมีเหลือกินเหลือใช้ทั้งชาติ ชาตินี้และก็ชาติหน้า คนเราไม่รู้ว่าที่กำลังเป็นเจ้าของบ่อน้ำมันมหึมา ก็เพราะเคยเป็นเจ้าของบ่อน้ำใจมหาศาลมาก่อน ถ้าพบว่าการฝึกให้ทานเป็นเรื่องยาก ก็อย่าคิดว่าจะเอาไปให้เขา แต่จงคิดว่าเราจะไปเอาความสุข ความสบายใจ และบุญใหญ่มาจากเขาแทน ยิ่งตั้งข้อแม้ในการให้ทานมากขึ้นเท่าไหร่ ยิ่งไม่ใช่การให้ทานมากขึ้นเท่านั้น มือที่ยื่นออกไปให้ทาน เป็นมือที่มีความสว่าง รู้สึกได้ด้วยใจที่คิดให้อย่างอ่อนโยน สิ่งได้มาจากการให้ไปคือใจที่อิ่มเดี๋ยวนี้ และภพใหม่ที่เข้ากันกับความอิ่มใจในภายหน้า จิตให้นั้นเบาจิตเอามันหนัก ให้เปล่าคือได้เปล่า หัดให้แล้วจะรู้สึกว่ามีพอให้ได้ไม่ขาด เอาแต่ได้ แล้วจะรู้สึกขาด ขนาดเอาเท่าไหร่ก็ไม่พอ ขอให้จำไว้ว่า การทำบุญไม่ใช่การเอาเงินมามากๆไปแจกคนอื่น แต่เป็นการเอาส่วนเกินน้อยๆไปละลายความตระหนี่ในตนเอง ทำบุญมากไปก็เหมือนสุรุ่ยสุร่ายไม่ระวัง ย่อมเงินขาดมือเป็นทุกข์ทางใจ ทำบุญพอดีฐานะ จะทำลายความตระหนี่ให้ผลเป็นสุขทางใจโล่งเบา เรื่องการทำทานความจริงถ้าเข้าใจหลักสำคัญ ก็ไม่มีอะไรมากหรอก ขอแค่แม้นตรงจุดยอดจุดเดียว คือบุญจะเกิดเต็มเม็ดเต็มหน่วย กับจิตที่เปิดกว้าง ที่เบิกบาน ที่เป็นปิติสุข ถ้าเห็นตรงนี้ให้ได้ คนเราฉลาดทำบุญเหมือนกันทั้งหมด สามารถนำไปเป็นหลักตรวจสอบใจตัวเองได้หมด ว่าคิดเข้าร่องเข้ารอยหรืออย่างไร ฐานะของคนเราโดยมากก็ผูกอยู่กับผลของทานที่ทำนั่นแหละ ไม่ให้ทานเลยก็เป็นอยู่อย่างคนไม่มีอะไรเลย ให้ทานอย่างคนธรรมดาก็เป็นอยู่อย่างคนธรรมดา ให้ทานอย่างพระราชาก็เป็นอยู่อย่างราชา ให้ทานอย่างจักรพรรดิก็เป็นอยู่อย่างจักรพรรดิ ความรวยที่มั่งคั่งและมั่นคงแต่แรกเกิด มักจะมาจากการมีทานจิตยิ่งใหญ่สม่ำเสมอในอดีตชาติ กล่าวคือถ้าชาติใดมีความคิดเสียสละ มีความคิดอยากให้ทรัพย์แก่คนยาก มีเจตนาทำนุบำรุงสมณะนักบวช ให้อยู่ดีมีสุขในการประพฤติพรหมจรรย์ โดยทำเรื่องต่างๆตามสมควรแก่ฐานะ บุญจะสั่งสมเป็นกองภูเขา อีกทั้งจิตใจจะเปิดกว้าง ไม่ตระหนี่คับแคบ ซึ่งรวมรวบยอดแล้วพอสิ้นสุดภพนั้น กรรมก็จะเลือกสรรแดนเกิดใหม่ให้ โดยมีความสบายรับกับจิตที่ปราศจากโลภะ เมื่อเลือกที่เกิดให้ก็ยังไม่หมดแรงส่ง เพราะทานที่ทำทั้งชาติที่มีกำลังใหญ่ สายป่านยาวจึงส่งแรงอุดหนุน ให้มั่นคงสมบูรณ์เสมอเนิ่นนาน โอกาสล่วงหล่นจากบัลลังก์เพชร บัลลังก์พลอยนั้นยากยิ่ง เพราะทานที่ทำในปัจจุบันชาติ มักจะมาอยู่ในรูปแบบของกำลังหนุน ไม่ใช่หัวรถจักรฉุดดึง ฐานะทางการเงินได้ทันตาทันใจ หัวรถจักรสำคัญนั้น ได้แก่ผลของทานและก็ศีลที่บำเพ็ญไว้ในอดีต บวกกับความฉลาดในลู่ทางหาเงินในปัจจุบัน หากขาดหัวจักรดังกล่าว ก็ต้องค่อยๆสร้างสมกันใหม่ เมื่อไม่ได้ทำทานด้วยจิตคิดสละ ไม่ได้ทำเพราะอยากอนุเคราะห์อย่างแท้จริง ทานนั้นก็มักมีผลน้อยหรือได้ผลช้า เนื่องจากความโลภเป็นของหนัก นอกจากจะทำจิตใจให้ทึบ ไม่ปลอดโปร่งเป็นกุศลแล้ว เต็มที่แล้ว ยังบั่นทอนกำลังบุญ หรือหน่วงเหนี่ยวไม่ให้เกิดผลเร็วอีกด้วย ท่านผู้ฟังครับ สำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ